ครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไป ไปชมนะครับในเรื่องของ เหรียญคริปโตเคอเรนซีที่เราใช้นะครับที่เราได้มาฟรีนะครับที่เราใช้ มือถือนะครับเป็นเป็นตัวขุดนะครับแล้วก็อาศัยนะครับ AirDrop ต่างๆพวกนี้ ก็คือที่เราได้ได้ได้เหรียญคริปโตเคอเรนซีมาฟรีครับเพราะว่าการที่เราจะทำไมวันนี้เราถึงได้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  ถือครองนะครับเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ยังไม่มีมูลค่าที่ยังไม่มีราคาก็เพราะว่านะครับก็คือเหรียญคริปโตเคอเรนซีทุกเหรียญนะครับที่อยู่ในกระดานนะครับที่อยู่ในกระดานในโบรกเกอร์นะครับ อันนั้นก็คือเราต้องใช้เงินซื้อนะครับอันนี้คือเราต้องใช้เงินซื้อเอานะครับ <coughs> เนาะ อันนี้ก็คือ อ่าอย่างเช่นอ่า บี ที ซี อย่างเงี้ยก็ล้านหกครับตอนนี้ก็คือ Ethereum ก็แสนห้าพันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเหรียญนะครับที่อยู่ในนี้ก็คือมี ถ้าเกิดว่าเราต้องการถือครองนะครับเหรียญคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้เราก็ต้องใช้เงินของเรานะครับซื้อเอานะครับเนาะเราถึงจะได้ถือครองแต่ว่าวันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่เราน่าสังเกตก็คือว่า สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมวันนี้ได้มาให้ความสำคัญกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ ยังไม่มีราคานะครับยังไม่ไม่ยังไม่ได้เข้าไป มีมูลค่าในกระดานทำไมถึงให้ความสำคัญแล้วก็ทำไมต้องถือครองเอาไว้เพราะเหตุผลเดียวเลยครับก็คือเหรียญคริปโตเคอเรนซีทุกเหรียญที่มีมูลค่านะครับอยู่ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น กี่เหรียญกี่เหรียญนะครับก็คือเดิมทีเขาก็ไม่มีมูลค่ามาก่อน นะทุกเหรียญนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับทุกเหรียญทุกสกุลเหรียญก็คือไม่ ไม่มีมูลค่ามาก่อนนะครับไม่คือไม่มีราคามาก่อนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญใดเหรียญใดเหรียญใดก็คือเหรียญทุกเหรียญจะไม่มีราคามาก่อนนั่นเองนะครับเนาะก็เดิมทีนะครับเขาจะเป็นในเรื่องของการมีการเริ่มต้นนะครับสร้างปีไหนแล้วก็ปีที่เขาสร้างนะครับเขาจะมีการแบ่งนะครับแบ่งออกมาชัดเจนมากในเรื่องของอ่า อ่าทำอะไรบ้างนะครับในแต่ละแต่ละอ่าแต่ละอย่างแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยคือทำอะไรบ้างผมจะยกตัวอย่างให้ ให้ดูสักเหรียญก็แล้วกันนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าเขาแบ่งยังไงนะครับในสัดส่วนแต่ว่าก็คือทุกเหรียญจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าเพียงแต่ว่าแต่ละเหรียญนั้นก็คือจะแบ่งสัดส่วนเป็นยังไงนะครับก็คือจะจะให้ได้อ่าจะ ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือสมมุติว่าเหรียญนี้ก็แล้วกันเนาะเหรียญอะไรครับก็คือเป็นเหรียญคริปโตใหม่นะครับเช่นเขาสร้างขึ้นมาทั้งหมด อ่า สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ สมมุตินะครับ สองร้อย ล้านเหรียญ แล้วทีนี้สิ่งที่เขา ทำสมมติว่าเขาสร้างขึ้นมา สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ ในส่วนแบ่งที่เขาจะแบ่งไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ เขาจะทำอะไรครับ Ecosystem นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Founder นะครับ Founder Team ก็คือ สี่สิบ ล้านนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือว่ามันเหรียญทุกเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ครับ Swap นะครับ ก็คือ สิบ ล้านอย่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Marketing นะครับ ก็คือนี้คือจำหน่ายก็คือ สิบ ล้านอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญก็คือในเรื่องของ private นะครับ sale ก็คือ สองจุดห้า นะครับ เห็นไหม ก็คือ ห้า ล้านนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญถูกแบ่งออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบ่งชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ AirDrop เห็นไหมครับ AirDrop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ Book List นะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ห้า ล้านเหรียญ แล้วก็ AirDrop สอง ล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นก็คือเหรียญทุกเหรียญคริปโตเคอเรนซีทุกคริปโตนะครับที่สร้างขึ้นมายังไงก็ต้องนะครับมีโรดแมปที่ชัดเจนนะครับ มีการเดินทางที่ชัดเจน และที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของอ่า เหรียญเขาจะให้ฟรีนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นฟรีอยู่นะครับกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป แต่ที่แน่ๆก็คือทุกเหรียญมีฟรีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็เลยอพอรู้จุดนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย คืออถ้าเกิดว่าเรา ผมก็เลยต้องให้ความสำคัญกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่เป็นเหรียญฟรีนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้มือถือนะครับขุดเหรียญฟรีนั่นเองนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นบางส่วนก็แล้วกันเนาะ อย่างเช่นนะครับเหรียญ พี ไอ ก็แล้วกันนะ อย่างเหรียญ พี ไอ อย่างนี้ครับ ก็คือ พี ไอ เนี่ย ตอนนี้นะครับก็คือเขาสร้างมาตั้งแต่ปีสอง สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับนะสองศูนย์หนึ่งเก้า พี ไอ เนี่ย มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่ากันกับ Bitcoin เลยนะครับ Bitcoin คือสร้างเมื่อปี สองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ และ พี ไอ คือสร้าง สอง สองพันสิบเก้า นะครับ ห่างกัน สิบ ปีนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ตอนนี้ก็คือ พี ไอ ก็มีกำหนดการที่จะเข้าไป จำหน่ายแล้วนะครับ ก็คือ หลังจากนี้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือว่าประมาณ สี่ เดือนนั่นเองนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังขุดฟรีได้อยู่นะครับ ยังขุดเหรียญใช้มือถือของเรานี่แหละครับ ขุดฟรี เราก็จะเห็นนะครับว่า เขาจะเดินเดินไปแค่เราเข้ามาแตะวันละครั้งเท่านั้นเอง นะครับ ก็คือเขาจะเดินอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่เราเข้ามาแตะวันละครั้งนะครับเนาะ เราเข้ามาแตะเขาวันละครั้งนะครับ เวลาก็จะเดินไปนะครับ เวลาก็จะเดินไป อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เข้ามาแตะครั้งหนึ่ง เขาก็จะเดินอยู่อย่างนี้ครับ เขาก็จะเดินอยู่อยู่แบบนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ครับเหรียญ พี ไอ ก็มีมูลค่าหรือว่ามีราคาที่เขาใช้ซื้อขายหรือว่าใช้แลกเปลี่ยนกันแล้วนะครับอยู่ที่ต่างประเทศเช่นอเมริกาอย่างเงี้ยหรือว่าประเทศจีนอย่างเงี้ยก็มีการซื้อขายกันแล้วและที่สำคัญก็คือไปอยู่ในมือของ ผู้คนกว่า ยี่สิบสาม ล้าน ผู้คนทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ก็น่าจะมีมูลค่าเกินร้อย เกินร้อย ยู เอส แล้วนะครับต่อหนึ่ง พี ไอ นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้เราขุดฟรีนะครับใช้มือถือเราขุดฟรีนะครับเนาะอันนี้คือเป็นหนึ่งในในหลายในหลายเหรียญเองนะครับที่ที่ใช้ขุดฟรีอยู่ตอนนี้ใช้มือถือขุดอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อย่างเช่นต่อมาก็จะเป็นอย่างเช่น พี ไอ ครับไออย่างเช่น B B นี่ก็เหมือนกันครับ B ก็จะเห็นไหมครับมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือตัวผึ้งนะครับจะบินอยู่อย่างเงี้ยบินอยู่อย่างเงี้ยครับก็คือเป็นสีเขียวเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบแปดนาทีก็จะเขาก็จะเป็นตัวสีแดงเราก็แค่เข้ามาแตะให้เขาบินนะครับแตะให้เขาบินเท่านั้นเองนะครับแน่นอนครับเขาก็จะเดินอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จนกว่าเขาจะเข้า จนกว่าเขาจะเข้ากระดานนะครับก็คือตอนนี้คือเราขุดฟรีไปใช้มือถือเราขุดฟรีไปเนาะอย่างเช่นเหรียญอะไรอีกครับอย่างเช่นเหรียญ อัลฟาก็แล้วกันนะครับอัลฟาก็เช่นเดียวกันครับอัลฟาก็ ขุดไปนะครับก็เดินไปเห็นไหมครับก็คือเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับเขาก็จะหยุดแล้วนะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับ เขาก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอันนี้คือตัวอย่างนะครับให้ให้เห็นนะครับให้ดูนะครับว่ามือถือเราสามารถ เราใช้มือถือนะครับในเมื่อเราวางมือถือเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้มือถือเราเนี่ยมาสร้าง อนาคตหรือว่าสร้างโอกาสในวันข้างหน้าของเรานะครับเช่น ยูนิคอร์นนะครับก็เราก็มาดูนะครับ เนาะก็ตอนนี้ก็เห็นไหมครับเขาเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ สองหมื่น กว่านะครับเห็นไหมเลขตัวเลขมันเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเนาะก็อันนี้ก็คือใช้มือถือขุดไปเรื่อยๆอันนี้คืออ่าเราใช้มือถือขุดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายและยังมีอีกหลาย เหรียญด้วยกันนะครับเช่นมาทาง Telegram นะครับมาทาง Telegram อ่าก็ยัง ยกตัวอย่างให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอย่างเช่นตัว Fire นะครับเราก็มาดูนะครับอันนี้คือเขาก็จะบินอยู่อย่างเงี้ย ใช่ครับแล้วก็แค่แตะให้เขาบินนะครับในแต่ละวันเท่านั้นเองนะครับเขาก็จะบินอย่างเงี้ยเขาก็จะบินของเขาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหรียญก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเป็นพลังงานนะครับที่เขาสร้างขึ้นมา ขุดเหรียญให้เราฟรีนะนี่คือใช้มือถือนะครับเนาะอย่างเช่นมาในรูปแบบของ Telegram นะครับมาในรูปแบบของ Telegram ก็จะมีอย่างเช่น High Coin นะครับ High Dollar นะครับ High Dollar ตอนนี้ High Dollar มีมูลค่าแล้วนะครับที่ Uniswap นะครับมีการซื้อขายกันแล้วเราอยากรู้ว่าเขามีมูลค่าหรือว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับเราก็ จะเห็นนะครับว่าเราก็แค่กดเข้าไป ทักทายเขานะครับในแต่ละวันก็คือแค่ทัก Hi นะครับแค่ทัก Hi เข้าไปนะครับ Hi นะเขาก็จะ ถามคำถามมานะครับ หรือว่าเขาบอกว่าเนาะก็ โลกใบนี้นะครับเงิน Hi Dollar จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นี่เองเนาะแต่ว่านั่นคือเรื่องของเขาครับส่วนเราก็คือต้องการเหรียญคริปโตครับเราต้องการ Hi Dollar เราก็กดไปครับเขาก็ถามคำถามมาหนึ่งคำผมกดคำว่า Claim Reward ไปเขาถามคำถามมาหนึ่งคำนะครับนะ got a sweet นะครับก็คือโอเคไอศกรีมนะครับผมชอบเห็นไหมครับกดแค่นี้ครับก็คือผมก็แตะไปแค่นี้ตอบคำถามไปหนึ่งคำถามเขาก็ให้ Hi Dollar มาหนึ่ง Hi Dollar เท่านั้นเองนะครับอ่าหนึ่ง Hi Dollar นะครับต่อวันก็คือเราทักทายเพื่อนๆไปเราทักทายเพื่อนเยอะแยะมากมายในแต่ละวันแต่ว่านั่นก็คือไม่มีผลตอบแทนนะครับอะไรมาบางทีก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือกดไปได้เงินนะครับอยากรู้ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับเราก็กดเข้าไปดูตรงที่อ่า reward นะครับเขาก็จะขึ้นมาให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่า อ่าผมจะชี้เห็นนะครับอันนี้คือเหรียญทั้งหมดที่ที่ที่ผม Hi Dollar ที่ผมกดรับมานะครับก็คือเจ็ดร้อยหกสิบสอง Hi Dollar นั่นเองแต่ว่าเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับก็คือเป็นมูลค่าทั้งหมดก็คือตอนนี้อยู่ที่หกร้อยอ่ารวมอ่าทั้งหมดที่ผมกดมาเดือนกว่าสองเดือนนะครับได้หกร้อยสามสิบห้า ยู เอส นะครับก็หก สามสิบแปดก็เกือบ สองหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของอ่า Hi Dollar นั่นเองเนาะในส่วนของ Hi Dollar ที่ที่กดรับทุกวันนะครับกดรับทุกวันเนาะอันนี้ก็คือเป็นอ่าใช้มือถือนะครับกดรับทุกวันเราทักทายเพื่อนๆไปทุกวันแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนจากทักทายเพื่อนมาเป็นทักทาย ไฮนะครับทาง Telegram เราก็จะได้เหรียญแบบนี้และยังมีอีกเหรียญหนึ่งก็คืออย่างเช่นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญ Shark ก็แล้วกันนะครับเหรียญ Shark อันนี้คือจะให้ตอนนี้คือให้วันละร้อย Hi Dollar ตอนออกมาใหม่ๆก็วันละร้อยเช่นเดียวกันครับแต่พอมีมูลค่าแล้วก็เหรียญที่เขาให้ฟรีนั้นลดลงไปเรื่อยๆเขาก็จะลดลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็คือ Shark เราก็ลองกด claim reward ดูนะครับอ่าอันนี้คือไม่ได้นะครับเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่ถึงเลยนะครับฮ่าฮ่าก็คืออ่าก็คืออย่าอย่าอ่าอย่าอย่าหลอกกันเลยเพราะเพราะว่ายังยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนนะแล้วค่อยมากดอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็คือกดสะสมมาแล้วเนี่ยคือยังไม่ถึงเดือนนะครับก็ได้ไปอ่า เก้าพัน กว่า Shark แล้วนะครับอันนี้ก็คือกดฟรีนะครับเนาะแล้วทีนี้ก็คือเหรียญฟรีต่างๆพวกนี้มาจากไหนครับเหรียญฟรีต่างๆที่ที่ได้ขุดอยู่ตอนนี้มาจากที่ใดนะครับผมก็จะพาเข้าไปดูที่มาของ เว็บไซต์นะครับที่ได้มาซึ่ง เหรียญวิธีการนะครับแล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีที่เขาสร้างมวลชน สร้างตัวตนแล้วก็สร้างเขาเอาเหรียญฟรีตัวนี้มาแจกจ่ายให้ผู้คนแล้วแจกจ่าย เรารู้ได้ยังไงนะครับก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แคสเซิล วี ไอ พี นะครับตอนนี้ที่ผมกำลังจะพาเข้าไปดูนะครับเนาะก็ผมก็มีผมทำการสมัครแล้วนะครับผมทำการลงทะเบียนแล้วแล้วก็มีการ เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของเขาแล้วนะครับผมก็ สามารถรู้ได้ว่าเหรียญนั้นมีอะไรบ้าง และก็ต้องทำแบบไหนนะครับ ต้องลงโหลดยังไง แล้วก็ กฎกติกาขั้นตอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็คืออันนี้คือผมก็ รู้นะครับจากในเว็บไซต์นี้นะครับเจ็ดนะครับแปด สี่นะครับ อันนี้คือผมเนื่องจากว่าผมมี user แล้ว แล้วก็ผมก็จะเข้าไปดูได้นะครับ ในนี้ก็คืออพอเข้ามาหน้านี้ครับก็จะเป็น เราก็จะเห็นเห็นไหมครับ ก็คือ พี ไอ นะ B นะครับ แล้วก็จะมีอีก time stop ต่างๆ พวกนี้ก็คือจะมีเหรียญ คริปโตเคอเรนซีที่กำลังสร้างมวลชนนะครับกำลังสร้างตัวตนกำลังสร้างเน็ต network ของผู้คนนะครับ ก็เอาเหรียญฟรีต่างๆเหล่านี้ ไปให้ผู้คนถือครองเอาไว้เยอะๆ เพื่อที่ เหรียญของเขาจะได้มีมูลค่านะครับ การสร้างมูลค่าของเหรียญคริปโตเคอเรนซีก็คือต้องเอาเหรียญพวกนี้ไปให้กับคนได้รู้จักเยอะๆนะครับทำไมอย่างนั้นนะครับ วันที่เขาเข้าไปยืนหลาอยู่บนกระดานเทรดนะครับ แต่ว่าไม่มีใครรู้จักเขาเลย อันนี้ก็คืออมูลค่าของเขาก็จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ เขาก็ให้เราฟรี เราก็ได้เหรียญฟรีไป แล้วก็เป็นมวลชนของเขาและก็ช่วยเขาสร้างมวลชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู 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 Castle วี ไอ พี ก็จะมีแบบนี้นะครับ มีเป็นเว็บไซต์ให้เหรียญฟรีนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ ที่ไร้ตัวกลางนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณอัจฉริยะนะครับ ไร้ตัวกลาง ก็คือ มันเป็น เขาเขาเรียกว่าเป็นการกระจายอำนาจนะครับ แล้วก็เป็นไม่มีตัวกลางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนสามารถมีสิทธิ์นะครับเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทั้งหมดเลยนะครับเนาะผมก็จะพาเข้าไปดูในเรื่องของอันนี้คือหน้าโปรไฟล์หรือว่าหน้าอ่า อ่าหน้าหน้าหน้า My นะครับที่ผมเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ ก็คือชื่อผมก็จะเป็นอ่าเห็นไหมครับมังกรอีสานนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับมังกรจริงๆแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Dragon ห้าแปดแปดเก้านะครับเนาะแล้วก็ผมก็ใช้เป็นนามสกุลนะครับเป็นการยืนยันนะครับ และที่สำคัญก็คืออ่าผมเป็นตัวแทนนะครับโหมด สาธารณะระดับ ระดับสามนะครับแล้วก็อย่างเป็นทางการแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์นะครับ และที่สำคัญที่นี่นะครับยังมี การตลาดค่าการตลาดหรือว่าค่า ขยายมวลชนที่เราไปขยายให้กับเหรียญคริปโตเคอเรนซีนำไปแจกผู้คนยังมีค่าการตลาดให้เราอีกด้วย เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้น เป็นอย่างไงเป็นแบบไหนแล้วจะสมัครอย่างไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำให้รู้จักนะขุมทรัพย์ในมือถือนะครับเราอยู่ที่บ้านแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรนะครับแต่ว่าเราก็ใช้มือถือของเรานี่แหละครับมาสร้างอนาคตในยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็คือใช้มือถือขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีฟรีถือไว้นะครับเพื่อที่ ในภายภาคหน้า สาม เดือน หก เดือน หรือว่า หนึ่ง ปีข้างหน้า เหรียญเหล่านี้เข้าไปมีมูลค่าหรือว่ามีราคาในกระดานเทรดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายแล้วก็นำไปขายสร้างชีวิตอนาคตของเราแล้วก็ลูกหลานได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ถึงตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะ ก็ให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็เป็นเศรษฐีกับคริปโตเคอเรนซีทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ